สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ลุงพลนะครับจะมาตำส้มตำโชว์นะครับเนี่ย
ไม่อย่างนี้ ยาย ไปเลย
เป็นตัวนี้บอก
ครับลุงตำส้ม
ตัวนี้บอกไม่เคยเอ็ดจะเคยเป็นนี้บอก
ติ๊กตอกติ๊กตอกบอกมานี่มานี่มานี่
จังมันหลายช่องเด้อ เสือไล่กับเสือไล่ ให้พวกละ5,000โอ้โห อยากกิน ตำคนจากฮ่องกง
ไปดูใกล้ๆกันนะครับผม ลุงพลโชว์ตำส้มตำนะครับ ตอนนี้นะครับ
โคเล่โคเล่นะครับโคเล่โคเล่หาต่อ
หาต่อปลาร้านะครับหา
เห็นตะกอลุงพลอย่างเงี้ยนะ ใกล้โพดแหละ คอยเราเห็นตะกล้องเขาที่นี่เห็นหน้าลุงพล
นี่นะครับลุงพลตำส้มตำโชว์นะครับ
ผงนัวขาดไม่ได้
เห็นตะกล้องเบาโจ้เขากอ
หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
นี่มันยกได้ดิยกรถได้นี่ ยกรถ10 ล้อได้
เพราะว่า
ผงชูรสครับ
ชูรสชูรส
แล้วหนึ่งมุกนะครับปล่อยมา
เอาใช้น้ำปลาจะ
น้ำปลาหายนะครับ
ไม่ได้กินน้ำปลา
เอ้าผมกินน้ำปลา ลูกค้ากินได้ป่ะ
ใส่ปลาร้าอย่างเดียว
โอ้พระเจ้า
มันถึงจะแซ่บ
อ๋อแล้วเพชรสหรัฐจะขายอะไรล่ะบัด
ไม่มีน้ำปลานะครับไม่ใส่น้ำปลานะครับแต่จำลองนะครับใส่ปลาร้าอย่างเดียว
ปลาร้ากระแซบแล้วคนว่า
ยังกระเสียบพนักงานมันไม่สู้รสของมัน
ผสมใส่ปลาแดกเรียบร้อย นี่ครับลุงพลตำส้มตำนะครับ
ตาโจ้
ลุงพลตำส้มตำแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โหเป็นตาแซบหลายนะครับ
โอ้ กลิ่นมาถึงนี่เลยครับผม
กลิ่นหอมหวนมากนะครับ
หอมมากนะครับคนตำเองนะครับ
แซบแซบแซบนะครับ แซบแซบแซบครับ ยาชิก็มาชิมด้วยนะครับ ตอนนี้เห็น
รุ่นนี้
ยาอาชิก็มาชิมด้วยนะครับ
รุ่นนี้น่ะ หยาบหยาบไปป่ะหยาบป่ะ อาจจะหยาบไม่หยาบ
ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้อันนี้ไม่ใช่ลูกค้านะครับนี่คือยูทูบเบอร์ทั้งหมดเลย
พวกนี้ถ้าเอาแบบสูตรหมอปลาคือหมาไม่ได้แดก
วันนี้
กินเบิร์ดครับคนกินหมด
ว้าวสุดยอดนะฮะ
ให้แนะนำให้ย่าหน่อย
ช่องอะไรครับ
ช่องย่า อาชีพกกอก
ตอนนี้ย่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะครับ ก็ ติดตามให้ กำลังใจย่าอาชีด้วยนะครับย่า
โอ้ยของก้อยเราบ่เห็นฮอดโคก
ใหม่นะครับ
เห็นแต่มือถือตาโจ้
ติดตามด้วยนะคะ
คอยว่ากระยากล้องก่อนได้เด้อ คอยมันขยายปรับกล้องเลยเด้อ
กำลังใจให้ย่าชีนะครับ
สวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตามเรื่องเรียบร้อยครับใส่ถ้วยใส่จานนะครับ
โฆษณาไปแล้วครับ
ไม่ได้ชิมชิมแซ่บ โชยเลย
หอมประเดี๋ยวออกมาเลย
แซ่บบอแซ่บบอแซ่บบอ
โอ้ผักขนาดพี่น้อง
ครกนี้
สีสัน
สีสันนะครับ
ครกนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะครับเนี่ย
สุดยอดนะครับฝีมือลุงพลตำเองนะครับ
อร่อยสุดๆนะครับ
อร่อยสุดๆนะครับ
วันก่อน
โจ้กกอกนะครับ
วันก่อนไปเพชรบุรีไปตำที่ร้าน ตำไทยทุ่งปอเทือง ปรากฏว่ากินไม่หมด มันได้เยอะ
สดเลยนะครับ
ยื่นจ้า
นี่ครับลุงพลโชว์นะครับ
นี่ครับนี่ครับ
ตำส้มตำนะครับ สดโชว์สักคำนะครับ
ส้มตำลุงพลอ่ะ
โอ้ก็เห็นแต่
อร่อย
กล้องคอย
ให้บอกว่า
อร่อย
ถ้าไม่อร่อยให้บอกว่า
อร่อย
อร่อย
เอามือลุย
ไปแล้วนะครับไปแล้ว ลุงพลขอกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ข้าวเหนียวกับ ตำหมักหุ่งนะครับ ส้มตำบ้านเฮาเนาะครับเนาะโอ้โทษโทษ
ข้าวเดซ่า
ป้าแตนที่ข้าวป้าแตน
โอเคคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอ่ะเราให้ลุงพลกินข้าวกันนะครับ วันนี้เนาะ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
ใครแกงออกมาเนี่ย
สวัสดีครับ